Eternal sunshine of the spotless mind นะครับ ชื่อไทยคือลบเธอไม่ให้ลืม เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ไซไฟนะครับ ที่ฉายในปี สองพันสี่ กำกับโดยคุณมิเชล กรอนดี้นะครับ แล้วก็เขียนบทโดยคุณชาลีคอฟแมนนะ เป็นหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความทรงจำ แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ในรูปแบบที่ล้ำจินตนาการ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือเอกลักษณ์แล้วก็สไตล์ในการสร้างสรรค์ภาพแล้วก็บทภาพยนตร์ที่ผมอาจจะใช้คำว่าซับซ้อนก็ได้นะ แต่ซับซ้อนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าซับซ้อนจนดูไม่รู้เรื่อง เออ แต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันใช้ศัพท์เนี่ยน่าจะใกล้เคียงที่สุดสำหรับสไตล์การเล่าเรื่องของมิเชลกอนดีเรื่องนี้พล็อตเรื่องย่อเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจเอลแบริสนะครับ ก็คือคุณจิมแครีนี่แหละ แล้วก็โจเอลกับแคลเมนไทน์ครูซินสกี้ แคลเมนไทน์ครูซินสกี้เนี่ยรับบทโดยคุณเคทวินสเลตเนาะ ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักที่เคยคบกันและเลิกลากันไป พอเลิกลากันไปเนี่ยแคลเมนไทน์เนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ย ตัดสินใจไปใช้บริการของบริษัทที่ชื่อว่าลาคูน่า ลาคูน่าเนี่ยเป็นบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อลบความทรงจำทั้งหมด แคลเมนไทน์เนี่ยไปตัดสินใจลบความทรงจำเกี่ยวกับโจเอลหรือโจเนี่ยไปหมดเลย เมื่อโจหรือโจเอลเนี่ยรู้ว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยไปลบความทรงจำของตัวเองออก ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเธอทำแบบนั้นฉันก็รู้สึกว่าฉันก็จะไปทำมั่งดีกว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะไปลบความทรงจำที่มีต่อแคมเมนไทน์เช่นเดียวกัน แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆที่อยู่ในขั้นตอนที่จะลบความทรงจำเขากลับพบว่ามีหลายสิ่งในความสัมพันธ์ของเขากับแคมเมนไทน์ที่ สรุปแล้วลบดีหรือเปล่าวะ ธีมหลักของหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาจะสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับความรักความทรงจำแล้วการเยียวยาทางอารมณ์ นอกจากนี้ยังตั้งคำถามว่าการลืมความเจ็บปวดในอดีตจริงๆแล้วมันช่วยเราได้จริงหรือไม่ หรือจริงๆแล้วเราควรจะเผชิญหน้าและยอมรับมันจะเป็นวิธีที่ดีกว่า ธีมหลักของเรื่องในเกี่ยวกับความรักและความทรงจำที่ถูกนำเสนอผ่านมุมมองที่ซับซ้อน และล้ำจินตนาการ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะสำรวจประเด็นเกี่ยวกับการเยียวยาทางอารมณ์ที่สัมพันธ์กับความทรงจำและประสบการณ์ในอดีตของมนุษย์ อืม เขาสำรวจตรงนี้ เขา เขาย้ำตรงนี้หนังเรื่องนี้เขาย้ำมากเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำ อืม และการ ที่จะเยียวยาและการลบตรงนั้นน่ะมันดีหรือไม่ ขนานไปกับเรื่องราวของแก่นของเรื่องก็คือจินตนาการที่มันลึกล้ำ ล้ำจินตนาการ แล้วก็สไตล์การเล่าของมิเชลกอนดี้ ทีนี้หนึ่งในประเด็นที่สำคัญของเรื่องก็คือการที่ความทรงจำทั้งดีและร้ายเนี่ย บทบาทในการสร้างตัวตนของเราเนี่ย ทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวเนี่ยต่างก็ตัดสินใจลบความทรงจำเกี่ยวกันและกันเพื่อเลี่ยงความเจ็บปวดที่เกิดความสัมพันธ์ที่ ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ในขณะที่ลบความทรงจำไปเรื่อยๆเนี่ย มันถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องกลับมาทบทวนว่า เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วมัน เราไม่ควรทำสิ่งนี้วะ เออเออมัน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 คือการต่อสู้กับสิ่งนี้ซึ่งหนังเล่าได้ดีมากเลยนะครับ ก็ไม่ขอเล่าพล็อตเรื่องไปมากกว่านี้เอออยากให้ทุกคนได้ได้ตัดสินใจและไปดูเอง ผมข้ามไปที่การแสดงดีกว่านะครับ การแสดงก็น่าสนใจ ผมว่าทุกคนแหละรู้จักจิมแคร์รีและทุกคนก็รู้จักเคทวินสเลตไปที่การแสดงของจิมแคร์รีก่อนครับ จิมแคร์รีเนี่ยหลายคนจะรู้จักเขาจากบทบาทของนักแสดง comedy เออไม่ว่าจะเป็น Ace Ventura นะครับ The Mask Dumb and Dumber แม้กระทั่ง Batman Forever ที่เล่นเป็น Riddler Liar Liar นะครับโอ้ปี เก้าสิบสี่ ถึงปี เก้าสิบเจ็ด เนี่ย หนัง comedy ล้วนๆ แล้วคนก็จะหลงรักบทบาทความ comedy ของจิมแคร์รีทั้งหลงรักทั้งติดภาพเลยนะครับ แล้วก็แบบแม้กระทั่งผมก็ตามเออผมดูเรื่องแรกเนี่ยเออคือ The Mask แล้วก็ไป Ace Ventura แล้วก็ทุกครั้งที่มีโปสเตอร์เป็นหน้าเขาเนี่ยเราใฝ่หาที่จะได้เห็นการแสดงที่เล่นกับสีหน้าแววตาหน้าเบี้ยวๆของแกอะไรเนี่ยครับ จนกระทั่งมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยเราก็จะได้พบว่าแกไปเล่นดราม่าที่ยังมีกลิ่น comedy เล็กๆ แต่มันไม่ใช่ comedy ใหญ่ๆ และเออในเรื่อง Truman Show แล้วก็ไป Man on the Moon แล้วก็กลับมาตลกที่มี Myself Irene อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งเป็นเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ในเวลานั้นคนก็เอ๊ะกันเต็มไปหมดเลยว่า เฮ้ย ไอ้ Eternal Sunshine ปี สองพันสี่ เนี่ยทำไมโปสเตอร์ใบนี้มันตกลงมันตลกปะวะ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหลายคนที่เข้าไปดูเนี่ย มันก็เกิดความฮือฮาพอสมควรว่า อุ้ยจิมแคร์รีเล่นขนาดนี้เลยเหรอวะ คือ Truman Show ก็ดราม่านะ แต่เรื่องเนี้ยโอ้โหมันเป็นการพลิกจิมแคร์รีที่หนักพอสมควรเลย แล้วก็เป็นเป็นเป็นเสียงชื่นชมเป็นส่วนใหญ่ว่า โอ้โหเขาเล่นดราม่านี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน ทีนี้มาที่คำชื่นชมของการแสดงจิมแคร์รีนะครับ หลายคนบอกว่าจิมแคร์รีเนี่ยแสดงได้ละเอียดอ่อนในบทของโจเอลแบริสเนี่ยเขาแสดงออกถึงความเงียบขรึมและอ่อนไหวมากนะครับ ซึ่งแตกต่างจากบทตลกที่เขามักจะเล่นในภาพยนตร์เรื่องก่อนๆ นักวิจารณ์หลายคนชื่นชมในความสามารถของเขาถ่ายทอดความรู้สึกโดดเดี่ยวและเศร้าได้อย่างลึกซึ้ง จิมแคร์รีเป็นคนตาโตเวลาเล่นตลกเขาก็เล่นตาเหลือกๆ แต่ในเวลาเดียวกันประโยชน์ของการที่เขาตาโตแล้วเขาเล่นกับลูกตาเนี่ยเวลาเขาเล่นดราม่าเขาเล่นความลึกซึ้งในเรื่องนี้มันก็ถ่ายทอดออกมาได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นบทความจาก Slash Film ที่เขาบันทึกเอาไว้ในส่วนของการแสดงของจิมแคร์รีในเรื่องนี้ จิมแคร์รีได้แสดงให้เห็นถึงด้านอ่อนแอของตัวละครอย่างจริงใจทำให้คนดูรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวละครของเขาได้ แน่นอนว่าเสียงตอบรับบทบาทนี้ทำให้หลายคนมองจิมแคร์รีอีกมุมมองหนึ่งไปเลย โดยมีนักวิจารณ์หลายคนบอกว่า เป็นหนังที่เขาแสดงได้ดีที่สุดในผลงานที่ผ่านมา บางคนถึงกับพูดว่าเป็นการแสดงที่เป็นจุดเปลี่ยนอาชีพของเขาเลยทีเดียว ก็ถูกในส่วนหนึ่ง ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย หลังจากหนังเรื่องนี้ แกก็กลับมาเล่น comedy อยู่ดีนั่นแหละ อ่า แต่อาจจะไม่ใช่ comedy ที่มันหนักๆเหมือนจัดจ้านเหมือนเรื่องก่อนๆนะ แต่ก็มี comedy ตามมาอยู่ดี แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ไปเล่นโซนิกอยู่ดีนะครับ แต่ว่าหลังจากปี สองพันสี่ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีเป็นแนวดราม่าระทึกขวัญหน่อยอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อ The Number ยี่สิบสาม นะครับ ในปี สองพันเจ็ด นอกนั้นก็จะมีกลับมา comedy บ้างอยู่ดีนะครับ แต่ว่าโอเค ไอ้ Eternal Sunshine เนี่ยมันเป็นหลักใหม่ที่ทำให้หลายคนได้บันทึกเอาไว้ว่า จิม แคร์รีเนี่ยเขาเล่นดราม่าก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ทีนี้มาในฝั่งของคุณเคท วินสเลตบ้างครับ คุณเคท วินสเลตในบทแคลมันไทน์คูซินสกี้นะครับ เขาบอกว่าวินสเลตเนี่ยแสดงเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความพริ้วไหว การเปลี่ยนทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว ความร่าเริงเป็นความเศร้าอย่างไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเป็นบทที่แตกต่างจากที่เธอเคยรับเล่นในบทดราม่าหนักๆก่อนหน้านั้น รวมถึงไททานิกที่ทำให้เราคนวงกว้าง รวมทั้งคนในประเทศไทยรู้จักเคท วินสเลตอย่างเป็นทางการนะครับ ไททานิกนะก็คือบทโรสนั่นเองนะครับ ที่เรื่องนี้เนี่ยเขาแสดงเธอแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่หลากหลายและซับซ้อน แคลเมนไทน์เนี่ยมีทั้งความไร้ระเบียบและความอินดี้อิสระ แต่ในขณะเดียวกันในความอินดี้ความอิสระเนี่ยเคทก็สามารถถ่ายทอดความเปราะบางให้เห็นได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์หลายคนยกย่องว่าเป็นการแสดงที่กล้าหาญและแสดงให้เห็นถึงการขยายขอบเขตของตัวเองในฐานะนักแสดงออกไปอีก โดยเคท วินสเลตได้รับคือข้อยืนยันก็คือว่าเคท วินสเลตเนี่ยจากเรื่องนี้เนี่ยเธอมีรายชื่อเข้าชิงออสการ์จากบทนี้ด้วยนะครับ บทวิจารณ์เหล่านี้และการบันทึกเหล่านี้ก็ถูกบันทึกไว้โดย The American Society of Cinematographer นะครับ นั่นหมายความว่าบทสรุปก็คือการแสดงของทั้งคู่เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ Eternal Sunshine of the Spotless Mind เนี่ยมีความน่าประทับใจและความลึกซึ้งทางอารมณ์ นอกจาก เอ่อ The แบกของหนังเรื่องนี้ทั้งสองคนนี้แล้วเนี่ยเป็น The แบกแน่นอน มี มาร์ค รัฟฟาโลด้วยนะครับ มาร์ค รัฟฟาโลก็คือฮักจาก Avenger นั่นแหละ แล้วก็คริสเตนดันนะครับ คริสเตนดันก็คือคู่รักของ สไปดี้เวอร์ชันแรกนะครับ แล้วก็เอลิจาวูดด้วย เอลิจาวูดก็คือคุณโฟรโดจาก Lord of the Ring นั่นแหละ ก็เป็นนักแสดงสมทบในเรื่องนี้ที่ก็มีเรื่องรองให้เห็นเหมือนกัน เออ ไม่ ไม่ได้เกาะหรอก เพราะเกาะเนี่ยเราเกาะตัวแสดงหลักจิมแคร์รีกับเคทวินสเลตอยู่แล้ว แต่ว่าตัวละครรองที่ผมกล่าวไปเนี่ย เขาก็มี story ของเขาที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะ เออ แต่ว่าไม่เรื่องหลัก แต่ว่าก็มีอะไรให้เราเห็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของมันนะ มาร์ค รัฟฟาโล นะครับ คริสเตนดัน แล้วก็เอลิจาวูดนะครับ มันมี มันมีคำถามในเวลานั้นครับว่า ทำไมมิเชลกรอนดี้ผู้กำกับเนี่ยถึงเลือกจิมแคร์รีและเคทวินสเลตมารับบทนำในเรื่องนี้ เหตุผลน่าสนใจมากและมีความเป็นมิเชลกอนดี้มากครับ เขาบอกว่าเขาเลือกจิมแคร์รีเนื่องจากเขาเขาต้องการเห็นจิมแคร์รีแสดงบทบาทที่ตรงข้ามกับภาพลักษณ์ที่ทุกคนคุ้นเคย โดยปกติแล้วอย่างที่เราคุยกันไปครับ จิมแคร์รีมักจะรับบทตัวละครที่มีลักษณะตลกแล้วก็เต็มไปด้วยพลัง แต่สำหรับโจเอลมันพลิกเลย เพราะโจเอลเนี่ยในเรื่องเป็นคนเงียบๆ ขี้อาย แล้วก็มีความอ่อนไหว กอนดี้ต้องการท้าทายความสามารถของจิมแคร์รีในบทที่ต้องเน้นอารมณ์ และความละเอียดอ่อนมากกว่าแค่แสดงตลกแบบกายภาพที่เขาถนัด โอ้คำนี้ชัดมากเลย ตลกแบบกายภาพ ใครที่ดู The Mask Adventura แล้วเนี่ยโคตรชัดเลย เออเขาเป็นตลกกายภาพที่หน้าเนอร์ท่าทางการเต้นการเดินเนี่ยมันไปหมด แต่อันเนี้ยตรงกันข้าม มันไม่ได้ตรงกันข้าม อย่างที่มิเชลบอก มันไม่ได้ตรงกันข้ามแค่เรื่องของบทบาท จากตลกแล้วกลายเป็นคนขี้อายเงียบๆ อืม แต่มันเป็นเรื่องของกายภาพด้วย แล้วด้วยความเป็นคนเงียบและขยับตัวน้อย แต่ต้องสื่อออกมาให้ทรงพลัง อืม ซึ่ง ตอนนั้นเขาเชื่อว่าจิมแคร์รีจะช่วยให้ตัวละครโจเอลมีความจริงใจและน่าสงสารในแบบที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งมันเป็นไปตามนั้นไหม ใครที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็จะทราบดีว่าจิมแคร์รีสามารถถ่ายทอดได้จริงหรือไม่ มาในมุมของมิเชลกอนดี้ที่มีต่อเคทวินสเลตบ้าง ก็ตรงข้ามเช่นเดียวกัน สำหรับเคทวินสเลตเนี่ย มิเชลได้เลือกเคทมาในบทของแคลเมนไทน์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ท้าทายความหวังของคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน วินสเลตมักจะรับบทภาพยนตร์แนวดราม่าที่ค่อนข้างจริงจังและเงียบสงบ ไม่ต้องไปลึกนะฮะ ผลงานของเคทวินสเลตก่อนที่จะเป็นไททานิกมีเยอะเหมือนกันนะ แต่เราเอาไททานิกแบบเร็วๆมาตั้งก็ได้ฮะ เออ ก็จะเป็นสาวผู้สูงศักดิ์ที่มีความมาดมาดขรึมในแบบของผู้หญิงนั่นแหละ เออ แต่อาจจะมีบ้างที่พอมาเจอแจ็คแล้วก็จะมีเต้นลงเต้นรำอะไรอย่างเงี้ย แต่ character โดยโดยรวมของโรสเนี่ย ก็จะดูจริงจังแล้วก็เงียบสงบอยู่ดีนะครับ แต่กอนดี้มองเห็นในมุมนั้นก็อยากจะนอกจากพลิกจิมแคร์รีแล้วก็อยากจะพลิกเคทวินสเลตบ้างเช่นเดียวกัน เพราะว่าในบทของแคลเมนไทน์เนี่ย ตัวละครมีลักษณะที่ขัดแย้งมาก เธอเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาแล้วก็ฉับไว อารมณ์ขึ้นลงไม่แน่นอน เนาะ เออ จากไททานิกที่ขรึม กราฟอาจจะขึ้นบ้างเวลาเจอแจ็คอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อยู่ในในในโทนที่เป็น <coughs> character นิ่งขรึม แต่ไอ้แคลเมนไทน์เนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาฉับไวขึ้นลงไม่แน่นอน และมีบุคลิกที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ ใครที่เห็นเอ่อ character ของตัวละครนี้ก็จะรู้ว่า เออเออมันเป็นผู้หญิงที่มีกราฟจริงๆ กรอนดี้ต้องการให้วินสเลตมาแสดงในบทบาทที่ตรงข้ามกับภาพลักษณ์ที่เธอมักจะได้รับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและความสามารถในการแสดงของเธอ นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าวินสเลตจะสามารถถ่ายทอดความลึกซึ้งและความซับซ้อนทางอารมณ์ของแคลเมนไทน์ได้อย่างน่าประทับใจ เธอไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวละครดูสนุกและมีสีสัน แต่ยังช่วยให้เห็นถึงความอ่อนโยนและสำคัญที่สุดก็คือว่าความเปราะบางที่อยู่ลึกๆในแคลเมนไทน์นะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของการที่เธอได้เข้าชิงออสการ์ในปีนั้นจริงๆ ซึ่งมันเหมาะสมมากเลย ก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบสีสันมีมิติขึ้นลงขึ้นลง แต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่บนความเปราะบางนะครับ มิเชลพูดสรุปเรื่องการทำงานของสองคนนี้ว่าต้องการให้ย้ำว่าต้องการให้เห็นความขัดแย้งจากภาพลักษณ์จริงๆ โดยสรุปแล้วมิเชลกอนดี้จึงเลือกจิมแคร์รีและเคทวินสเลตมารับบทนำเพราะต้องการสร้างความแปลกใหม่ในการแสดงของพวกเขาและเชื่อว่าพวกเขาสามารถดึงเอาความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงของตัวละครมาใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมเออกอนดี้พูดมาแบบนี้เหมือนแบบจะขัดแย้งกับกับเนื้องานที่เขา present พอสมควรนะ แต่กลายเป็นว่ามัน <coughs> มัน blend กันได้อย่างลงตัว ผมกำลังหมายความว่าที่กอนดี้พูดเมื่อสักครู่ว่าเขาเขาต้องการให้นักแสดงสองคนดึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงออกมาถ่ายทอด แต่การนำเสนอเขาเนี่ยกลับเป็นหนังที่ออกไปทาง surreal เออเหมือนความขัดแย้งกัน แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรเมื่อความขัดแย้งเหล่านี้ความสมจริงความเป็นมนุษย์กับความ surreal ในการเล่า แกสามารถเอาสองเรื่องนี้มาอยู่ในหนังเรื่องนี้ได้แล้วสามารถ blend ให้เป็นหนังที่ดีและน่าประทับใจได้ ผมว่านี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่หลายคนที่ถามว่าดูหนังเรื่องนี้ดีไหมเนี่ยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับการเข้าไปดู Eternal Sunshine ทีนี้เราไปแบบเร็วๆเรื่อง Visual Effect ละกัน Visual Effect เนี่ยก็คือไม่เน้นใช้ ซี จี ไอ นะครับ ใครที่รู้จักมิเชลกอนดี้ก็จะทราบดีอาจจะไม่ต้องมีอธิบายอะไรมากมาย แต่สำหรับใครที่ไม่รู้จักมิเชลกอนดี้เลยเนี่ยเออผมอาจจะแนะนำประมาณว่าหนังเขาเนี่ยเล่าแบบ surreal แล้วการที่มัน surreal เนี่ยมันควรจะใช้ ซี จี ไอ อ่ะเพราะมันเหนือจริงมันจะมีความเหนือจริงเต็มไปหมดเลย แต่สไตล์ของมิเชลกอนดี้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี เนาะผลงาน เอ็ม วี เขาเนี่ยโอ้โหแม่งตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็สไตล์ค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรเลยนะครับแต่เมื่อพอเขาเอามาทำเป็นหนังอ่ะเออหลายคนที่เป็นแฟนงานเขาอาจจะแบบมีนิดนึงนะแต่ไม่ถึงกังวลมีนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะเล่ารู้เรื่องปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโหเขาเอาสไตล์ของเขาอะมาใช้ในหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยเช่นเขาไม่ใช้ ซี จี ไอ เขาจะใช้เทคนิคของมุมกล้องรวมกับการ set up อะไรบางอย่างแล้วเป็นการถ่ายทำจริงแล้วออกมาเป็นภาพที่มันเห็นในมอนิเตอร์นั้นจริงๆแล้วมันคือเห็นมอนิเตอร์แบบไหนคนดูก็ได้เห็นแบบนั้นน่ะ แต่เป็นภาพที่เหนือจริง คุณผู้ชมนึกออกไหมใครที่ดูแล้วเนี่ยผมอาจจะเล่าให้ฟังจะนึกภาพตามได้แต่ใครที่ยังไม่ดูนึกภาพตามผมแล้วกันเช่นมันมีฉากหนึ่งที่ตัวละครพระเอกไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างของนางเอกในสถานที่ที่ถ้าจำไม่ผิดเป็นห้องสมุดที่เป็น set up ห้องสมุดอ่ะพอเจอเสร็จพระเอกก็เดินหันหลังแล้วก็จากห้องสมุดอ่ะแล้วก็เดินเข้าเดินเข้าประตูที่มันไม่ได้มีประตูอ่ะมันเป็นเป็นเหมือนเออวงกบเฉยๆอ่ะก็จากห้องสมุดอ่ะแล้วเขาก็หันหน้าแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเขาก็จะแบบอ่ะก็ก็ห้องสมุดแล้วก็เดินออกแล้วก็ตัดโชะเออแล้วก็มามาในซีนบ้านก็ก็แค่นี้ก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มิเชลกอนดี้เขาก็คงแบบมีอีโก้เป็นของตัวเองอ่ะแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองอ่ะเออซึ่งมันเป็นแค่ช่วงสาม สามไม่เกินห้าวินาทีอ่ะแต่มันเป็นอีโก้ สามถึงห้า วินาทีที่เขาโชว์ของอ่ะนึกออกไหมฮะเขาโชว์ว่าเออกูกูทำแบบนี้ให้ดูโชว์ภาพแบบนี้ให้ดูซึ่งเออมันเป็น สามถึงห้า นาทีที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเราเราเรามีภาพจำอะไรแบบนี้เออแบบจากห้องสมุดแล้วก็เดินหันมาแล้วก็เดินเข้าบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น location ที่ต่างกันแต่เขา set up อะไรแบบเนี้ยเขาใช้มุมกล้องใช้แสงอะไรแบบเนี้ยที่โชว์ความเหนือซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในลายเซ็นของมิเชลกอนดี้ที่ผมอ่ะเออชอบสไตล์การทำงานของเขาหรือแม้กระทั่งฉากที่เอ่อในในโซเชียลหรือว่าทุกครั้งที่มีการพูดถึงฉากนี้ฉากนี้ก็เป็นอีกล่อลูกชนหนึ่งของมิเชลกอนดี้ที่เขาแบบคนอื่นเขาจะทำง่ายๆอีกแบบนึงอ่ะแต่นี่เขาเขาอีโก้ที่จะทำอ่ะอันนี้อาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ผมเล่าผมเล่าประกอบไปแล้วกันคือดูภาพนี้หลายคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบก็ไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วในฉากนี้มันเป็นฉากที่จิมแคร์รี่เป็นผมไม่บอกว่าเขาเป็นตัวละครไหนแล้วกันแต่ว่าเป็นฉากที่จิมแคร์รี่เป็นคนตัวเล็กอะนึกออกไหมฮะอืมไอ้ foreground เนี่ยเป็นคุณเคทวินสเลตจะเป็นคนตัวใหญ่เออมันจะเป็นเรื่องของคนตัวใหญ่แล้วกันมันจะเป็นเรื่องของคนตัวใหญ่กับคนตัวเล็กที่อยู่ตรงนู้นน่ะเออซึ่งถ้าเป็น ซี จี ไอ อ่ะก็ก็ก็จับย่อเออแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรไม่รู้อ่ะเออก็เป็นคนตัวใหญ่กับตัวเล็กจบแต่ด้วยความที่เป็นมิเชลกรอนดี้อ่ะทุกอย่างที่เห็นในมอนิเตอร์คือสิ่งที่เราได้เห็นตามมอนิเตอร์เลยนั่นหมายความว่าเขา set up ทุกอย่างใหม่หมดเลยตามที่เห็นเลยก็คือเขาถ้าข้อมูลไม่ผิดเนี่ยเหมือนเขาใช้โต๊ะที่เป็น perspective อ่ะเออถ้าเป็นโต๊ะธรรมดาก็เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมเท่ากันแล้วก็วางตั้งแล้วก็ถ่ายใช่ไหมฮะแต่เนี้ยเขาเหมือนเขาใช้โต๊ะที่มันเป็น perspective เข้าไปแล้วก็เป็น set up ตู้เย็นที่มันใหญ่เหนือจริงเออแล้วก็ set up ที่มันมันขยายไปตามระยะของภาพอ่ะเออ set up ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ถ่ายจริงในเวลานั้น แล้วก็มอนิเตอร์ดูในเวลานั้นเลยว่ามันรู้สึกว่าตัวเล็กจริงไหม แล้วของของที่เป็นของในครัวเนี่ย มันใหญ่ยักษ์สำหรับคนตัวเล็กจริงๆไหม อันนี้คือวิธีการทำงานของมิเชลกอนดี้ที่แบบมองข้ามเรื่อง ซี จี ไอ ไปเลย แล้วก็จินตนาการที่เขาต้องการนำเสนอเนี่ย มันจะต้องทำได้ เออ ในงาน production แล้วจบในการถ่ายทำไปเลย อันนี้คือสไตล์ของมิเชลกอนดี้ที่ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในในการนำเสนอของหนังเรื่องนี้ที่มันเต็มไปด้วยความ surreal นั่นคือเรื่องของ Visual Effect แล้วก็สไตล์การทำงานของมิเชลกอนดี้ ทีนี้มาในแง่ของคำวิจารณ์แล้วก็รางวัลมั่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และผู้ชมมากมาย ซึ่งเริ่มจากบทภาพยนตร์ของชาลีคอฟแมนเนี่ยได้รับรางวัล Academy Award ก็คือได้รับรางวัลออสการ์นั่นแหละ สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะครับ Best Original Screenplay แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ นอกจากรางวัลออสการ์แล้วก็ผู้ที่ได้เข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็คือคุณเคท วินสเลตแม้ว่าปีนั้นเขาจะพลาดไป แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าการแสดงของเธอเนี่ยเข้าตากรรมการจริงๆ แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลในปีนั้นไปนะครับ ก็ติดหนึ่งในห้านะครับแคนดิเดตของปีนั้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมาจากบทกวีของอเล็กซานเดอร์โป๊ปนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ซึ่งนานมากบทกวีนี้เนี่ยเขากล่าวถึงความสุขที่บริสุทธิ์จากการลืมทุกอย่าง โดยภาพยนตร์ตั้งคำถามเกี่ยวกับความทรงจำความรักและความเป็นมนุษย์ ว่าการลบความทรงจำที่เจ็บปวดนั้นช่วยให้เรามีความสุขจริงหรือไม่ สรุปก็คือ Eternal Sunshine of the Spotless Mind เนี่ย ส่วนตัวผมอยู่ในฝั่งที่ชอบค่อนข้างมากนะครับ เป็นหนังที่ผมใช้คำว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเลยที่ทำได้ ก็คือคุณมิเชลกอนดี้นั่นแหละ อืม ซึ่งทำตามได้ยากนะครับ หนังในตำนาน หนังใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นหนังที่คะแนนสูงๆ น่าประทับใจนะครับ มันอาจจะทำใกล้เคียงได้ คิดที่มันสามารถเดินตามรอยทางได้บ้างนะครับ แต่ลายเซ็นที่มันจัดจ้าน สไตล์การเล่า งาน craft ที่เป็นงานภาพ งาน set up หรือแม้กระทั่งไอเดียการนำเสนอ รวมไปถึงการตัดต่อที่โหมตัดต่อได้ไงวะ ให้มันออกเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ผมว่ามีเพียงหนึ่งเดียวคือมิเชลกอนดี้ในผลงานชิ้นนี้เลยที่ปกติมนุษย์ทั่วไปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการทำหนังแบบนี้เนี่ยมันมันมันหาไม่ได้จริงๆ ผมไปดูมาหลายเรื่องแล้วเออโดยเฉพาะหนังที่มันฉายโรงอ่ะเออการทำงานแบบที่เป็นลายเซ็นจัดจ้านแบบนี้มันมันไม่น่ามีอีกแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่สองที่ใครกำลังตัดสินใจที่ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยดูดีไหมเนี่ยถ้าคุณอยากจะเห็นความแปลกใหม่ที่ทุกวันนี้ ผมเพิ่งกลับไปดูย้อนหลังเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้ มันยังคง มันยังคงล้ำสมัยอยู่นะครับ มันยังคงล้ำสมัยอยู่ มันจะมีความเนิร์ดความเค้าอยู่นะครับ โดยเฉพาะไอ้เครื่องลบความจำอ่ะ มันก็ มันก็เนิร์ดเนิร์ดนะนะ แต่มันก็คือเนิร์ดเนิร์ดเค้าๆอยู่แหละ แต่ว่า เออ ด้วยสไตล์การเล่าอ่ะ มันสามารถเข้าใจได้เลยว่า เออ เขาต้องการจะสื่อแบบเนี้ย เออ มัน มันก็ไม่อะไรนะครับ อืม เพราะนั้นแนะนำ แนะนำนะครับ อืม แนะนำ แนะนำว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ถ้าอยากจะสรรหาความแปลกใหม่ อืม ความแปลกใหม่ ความล้ำเนี่ย หนังมันตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วอ่ะ อืม ทุกวันนี้ไปดูก็ยังรู้สึกว่ามัน มัน มันยังคงทันสมัยอยู่เลย หนังดีๆบางเรื่องกลับไปดูเนื้อเรื่องเขาดีนะครับ แต่เราก็เห็นความ ความยุคนั้นอยู่อะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้มัน มันยังไม่รู้สึกว่ามันเชยเลย เพราะว่าเขาเล่นกับความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิด การตัดสินใจที่เล่นกับคนดูว่า เออ แล้วถ้าเป็นเราล่ะ เราจะรู้สึกแบบ แบบใน ในนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม แต่สำหรับคนที่แบบดูหนังแล้วต้องเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าก็อาจจะตั้งรับไว้หน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีความ surreal อยู่ ตั้งโหมดไว้นิดนึงฮะ ช่วงไหนที่ดูแล้วเนี่ย สำหรับ สำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังแล้วเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็ตโคตรๆเนี่ย อันเนี้ยเอออาจจะมีเตือนบ้างเล็กน้อยว่าคุณจะต้องตั้งโหมดรอไว้นิดนึง แต่ช่วงไหนที่ดูแล้วเกิดความเอ๊ะ มันยังไงนะ ผมแนะนำว่าปล่อยไปก่อน ดูไปก่อน ดูไปก่อน อย่าเพิ่งไปถอดใจ ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งถอดใจว่า ไอ้เหี้ยดูไม่รู้เรื่องแล้วกูเลิกดูดีกว่า อย่า อย่าเพิ่งไปมีโหมดนั้น ผมแนะนำว่าปล่อยไปก่อน ดูไปก่อนว่ามัน มัน มันกำลังเล่าอะไร แล้วถ้าไม่รู้เรื่องจริง แค่ แค่อยู่กับมัน แค่อยู่กับวินาทีนั้น นาทีนั้น ซีนนั้นว่ามันกำลังเล่าอะไร แล้วก็ แล้วก็ถ้ามันผ่านไปก็ผ่านไป แล้วก็ไม่ต้องไปติดค้าง ไม่ต้องไปติดค้างโมเมนต์นั้น ดูต่อ ดูต่อว่าเขาเล่าอะไรต่อ ดูต่อไป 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 เพราะว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งตอนท้าย มันจะคลี่คลายด้วยตัวมันเอง เชื่อผม มันจะคลี่คลายด้วยตัวเอง ผมไม่ใช่คนที่ดูหนังแบบยากๆนะ เออ ผมก็เป็นมนุษย์ที่ดูหนังที่มันเริ่มไม่เข้าใจแล้วก็ ก็ ก็ไปยากเหมือนกัน มันอาจจะไม่ใช่หนังที่เคลียร์ไปซะทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะ เออ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็ไม่ได้ยากเกินจะเข้าใจ เพราะประเด็นมันก็กลับมาที่เดิมครับว่าเรื่องคุณค่าของความรัก การจะลบความทรงจำมันคือคำตอบจริงๆหรือ แล้วมันก็ไม่ได้ surreal ไปทั้งเรื่องจนวุ่นวายใจ เพราะว่ามันยังคงเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ทั่วไปที่นักแสดงเขาถ่ายทอดความเป็นคนออกมาได้ดีเยี่ยม เหมือนที่มิเชล กอนดี้บอกเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ว่าเขาต้องการให้นักแสดงสองคนนี้ถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ออกมาได้สมจริง เออ ซึ่งมันมี part อย่างนั้นจริงๆ แม้กระทั่งต้นเรื่องเลย ต้นเรื่องเราก็จะเห็นหน้าจิมแคร์รีแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้เขาถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งเคทวินสเลตทั้งจิมแคร์รี รวมไปถึงนักแสดงสมทบมาร์ค รัฟฟาโลนะครับ คุณคริสเตียนดัน คุณเอลิจาวูดนะครับ ก็มี story บางอย่างที่ผู้กำกับใส่เข้าไปด้วยนะครับ นอกจากการเป็นตัวละครสมทบนะครับ ก็ลองหาชมได้ครับทาง Netflix นะครับ กับ Eternal Sunshine of the Spotless Mind ลบเธอไม่ให้ลืมนะครับ ต้นไอเดียนอกจากดัดแปลงมาจากหนังสือที่ผมว่าไปแล้วอ่ะ จริงๆแล้วไอเดียที่มิเชลกอนดี้เขาตั้งต้นขึ้นมามันก็ไม่ได้อะไรเลยฮะ มันก็คือไอเดียความเป็นมนุษย์นั่นแหละ มิเชลกอนดี้เขามีประสบการณ์การเลิกลา แล้วเขาก็ต้องการที่จะอยากลืม แค่นี้เลยฮะ มันก็คือประเด็นแก่นจากความเป็นมนุษย์แหละ ที่ผู้กำกับเขารู้สึกอยากจะเล่าเรื่องเนี้ย เพียงแต่ว่าวิธีการที่เขาเล่าอ่ะ เออ มันหวือหวา เพราะฉะนั้นดูแล้วเข้าใจได้ แล้วมีความซาบซึ้งด้วย อันเนี้ยยอมรับเลยว่าเมื่อวานดูอีกรอบหนึ่ง พอถึงช่วงท้ายๆช่วงนั้นน่ะ มันก็มีน้ำตาซึมอยู่ดี ไอ้ดูครั้งแรกเนี่ยร้องไห้ เออ แต่ไอ้เมื่อวานเนี้ย เออ จังหวะอะไรบางอย่างอ่ะ เออ พอมันกลับมาจุดนั้นจุดเดิมที่ผมเคยดูครั้งนู้นนานแล้วเนี่ย พอมันกลับมาจุดเดิมเราลืมไปแล้วนะ ผมลืมไปแล้วนะ ผมเคยร้องไห้กับจุดเนี้ย เออ แต่พอกลับมาจุดเดิม เฮ้ย มุมเดิมว่ะ เออ แล้วมันก็น้ำตาคลอมานิดนึง ซึ่ง อืม ก็แอบแนะนำฮะ แอบแนะนำก็คือเป็นหนังที่ดีเรื่องนึงเลย ส่วนที่ว่าทีเนี้ยจะชอบไม่ชอบเนี่ย ก็แล้วแต่รสนิยมของคุณทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะครับ ก็สามารถกลับไปดูกันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Eternal Sunshine ครับผม